สวัสดีทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tana on tour
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป Tana on tour สำหรับวันนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องของทีวีนะครับวันนี้ ก็จะเป็น เครื่องเสียงสักหน่อยสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นเครื่องเสียงที่ผมใช้เองตัวนี้จะเป็น crossover network นะครับ crossover network ก็คือแยกความถี่ ทุ่มกลางแหลมนั่นเองเพื่อที่จะส่งไปขับในแอมแต่ละตัวก็สัญญาณ input เข้ามานะครับแล้วก็ จะมีการกรองเอาเฉพาะความถี่แล้วก็จะมีการตัดตัดช่วงความถี่ได้ด้วยช่วงตัดช่วงเบสช่วงเสียงกลางตัดช่วงเสียงกลางช่วงเสียงแหลมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นประเภท ขับเบสขับกลางขับแหลมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น gain หรือว่าเป็น volume ของ ตัว cross ตัวนี้ทีนี้ มันปัญหาคือคือว่าเราซื้อมาก็คือจะไปซื้อ cross ของตลาดทั่วไปมาปัญหาอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็น cross ตลาดราคาพันกว่าบาทคุณภาพเสียงมันก็พอใช้ได้แต่ว่า ความใส ความหนักแน่นของมันจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นการเอา cross ตลาดมา modify มาแต่งมาโมนั่นเองมาอัปเกรดนั่นเองนะครับอัปเกรดแบบไหนหนึ่งนะครับ ภาคขยายหรือภาค output ของมันขับเบสกลางแหลมตัวนี้นะครับ เบสเอเบส เบสกลางแหลมตัวนี้เห็นครับจะมีใช้สี่ห้าห้าแปดนะของมัน เจ ดี หรือ ดี เจ สี่ห้าห้าแปดนี่แหละครับจะใช้สี่ห้าห้าแปดหมดเลยตัวนี้นะแต่ตามสูตรแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เสียงตัวเป็น ไอ ซี Op Amp ธรรมดาแต่ว่า ถ้าเราอยากให้เสียงที่มันใสกระจ่างขึ้นนะครับก็จะใช้เป็นพวก JFET อย่างนี้นะครับ เพราะนั้น ไอ ซี ที่เป็นตระกูล JFET ก็จะเป็น ไอ ซี นะครับ อ่า เอ็น อี นะครับ ห้าห้าสามสอง เอ พี นะครับต้องลงท้ายด้วย เอ พี นะเพราะฉะนั้นเสียงแหลมตัวนี้เสียงแหลมนะครับ ผมจะอัพเป็นนะครับ drive นะเป็น pre เนี่ย pre แหลมเนี่ยตัวนี้ก็จะ ใช้เบอร์ของ เอ็น อี ห้าห้าสามสอง เอ พี ตัวนี้นะครับใส่ทั้งสองข้างเลยตัวนี้นะอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ก็จะมาต่อมาก็จะเป็นเสียงกลาง เสียงกลางผมยังชอบเสียงเดิมอยู่นะนะครับผมจะไม่ใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะใสกระจ่างแต่แต่เสียงกลางก็จะเป็นเสียงออกธรรมชาติหน่อยก็ เจ ดี สี่ห้าห้าแปด ตัวสี่ห้าแปดตัวเดิมนี้ก็ขับออกมาได้ดีอยู่และเบสนะครับเบสถ้าผมใช้ตัวนี้จริงๆเราจะต้องใช้ ที แอล ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ห้า นะ ที แอล ศูนย์ห้า หรือเปล่านะประมาณนี้นะครับมาขับเบสแต่ผมยังใช้ สี่ห้าแปด อยู่เพราะว่าผมชอบความหนักแน่นของเบสของตัวนี้อยู่เพราะนั้น ชุด pre drive pre out นะครับชุด pre out ของ cross ตัวนี้ผมจะใช้อัพเฉพาะ เพราะว่าตัวนี้มีจุดบกพร่องที่เสียงแหลมนั่นเองเสียงแหลมอับไม่ใสกระจ่างไม่ อ่าไม่ชับชับชับออกมาเพราะนั้นผมก็จะมามาปรับเฉพาะเสียงแหลมก่อนแต่ในส่วนของกลางและเบสผมก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่เพราะว่าชอบคุณภาพเสียงของ สี่ห้าแปด ตัวนี้อยู่อัดออกมาได้เต็มที่เหมือนกันนะครับเสียงเบส อันนี้คือในส่วนของ pre นะครับ pre out นะครับ ทีนี้ในส่วนของพวกฟิลเตอร์ความถี่ต่างๆตัวนี้นะผมก็จะมาอัปเกรด C แบบ Mylar ตัวนี้นะครับ สีเขียวๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Mylar ก็จะมาใช้แบบฟิล์ม ก็คือแบบตัวนี้นะครับก็คือ จะมาใช้ C ขึ้นมาที่มันมีแบบ คุณภาพอาจจะดีกว่าตัวกว่าตัวนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็จะมาเปลี่ยน C นะครับอันนี้ก็จะอันนี้ตัวนี้ชุดนี้เปลี่ยนแล้วนะเห็นนะครับอันนี้ชุดใหม่เปลี่ยนเข้าไปแล้วเห็นนะครับอันนี้ตัวเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนไปทีละค่าก่อนนะครับค่า หกจุดแปด นาโนตัวนี้นะก็เป็นหก หกแปดสองนะหกสิบห้าโวลต์ของเดิมก็หกแปดสอง ห้าสิบโวลต์แบบ แบบ Mylar อันนี้แบบฟิล์มหรือแบบ Mylar เนี่ยแบบฟิล์มนะครับเอามาใส่เข้าไปตัวนี้ครับ ลักษณะนั้นนะครับนี่ก็หมายความว่าเราก็อัปเกรด ตัว C นะครับผมก็สั่ง C มานะครับอันนี้ก็ C ก็สั่งมานะก็ ค่อยๆเปลี่ยนไปหกแปดสาม ห้าแปด ห้า หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ ก็จะค่อยๆอัปเกรดไปตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นไบโพล่าก็จะเอารุ่นดีหน่อยมาใส่นะครับของเดิมจะเป็นตัวดำๆตัวนี้เห็นไหม ของเดิมก็จะเป็นตัวดำแล้วก็จะทำการอัพเปลี่ยนใหม่ตัวนี้นะ อัปเกรดมาหน่อยหนึ่งนะครับลองดูว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะใสขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็เตรียมไปแล้วเอาเอาคุณภาพที่มันดีกว่ากันขึ้นมาหน่อยมาใส่นะครับตัวนี้น่าจะดีกว่านะ เห็นไหมครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนี้ผมใส่นี่ดูก่อนนะครับเมื่อผมใส่ อันนี้ ไอ ซี นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถอดยากหน่อยนะ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะถอดยากหน่อยแต่ C ก็จะถอดง่ายหน่อยแค่นั้นเองตัวนี้นะ ก็จะทำการใส่ C นะครับใส่ C ตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมใส่ C ก่อนนะครับผม อันนี้ก็เอามา ทำให้ดูทำคลิปให้ดูนะครับเป็นเครื่องเสียงของผมเองนะครับ ที่เอาไปใช้ในชุดชุดเครื่องฉายหนังของผมนะครับ ชุดดิสโกเทคชุด dance นะครับเพราะว่าก่อนฉายหนังเราต้องมีระบบ dance ก่อน dance ไฟแสงสีแดนเซอร์ก่อนนะครับเต้นก่อนเรียกลูกค้าเรียกคนก่อนอย่างเงี้ยถ้าเราไปฉายแต่หนังอย่างเดียวไม่มีไฟแสงสีไม่เบียดไม่กระหึ่มไม่ ดึงดูดก็มันไม่มีคนมันก็ต้องทำอย่างนี้แต่ว่าเสียงเราซื้อมาจะเป็นเกรดตลาด เพราะนั้นเราก็มาลองอัปเกรดตลาดให้มันใสขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ จะลองดูนะครับผม วัดค่าด้วยนะครับเลือกค่าเอามาใส่ด้วยว่าค่ามันตรงกันไหมนะครับก่อนจะใส่แต่ละตัวนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เปลี่ยนเข้าไปครับ เปลี่ยนลงไปแต่ว่าตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เป็นแบบยางดีเกรดดีเข้าไปนะครับตัวนี้ C พวกนี้ก็เปลี่ยนเข้าไป ส่วนมากจะอยู่ในกลุ่มของเสียงแหลมแต่เสียงเบสยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับผมใช้ตัวเดิมอยู่เพราะว่าชอบระบบเบสมันนะครับ เพราะว่าตัวเสียงกลางนี่ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าที่ผมเอามาเปลี่ยนใหม่มันเพี้ยนมากกว่าค่าเดิมมัน ไอ้ตัวเดิมมันมาตรฐานวัดออกมาได้ ไอ้สี่เจ็ดสามก็สี่เจ็ดสามเป๊ะแต่ไอ้ซื้อตัวใหม่มานู่นสี่เจ็ดสี่ไปอย่างเงี้ย ค่ามันเพี้ยน ผมก็เลยยังคงใช้ตัวเดิมอยู่นั่นเองตัวที่แต่ว่าตัวนี้ก็ ผมวัดค่าแล้วก็ไม่เพี้ยนแล้วก็ค่อยใส่ลงไปนะครับ ค่าตัวไหนที่มันเพี้ยนมากผมก็จะไม่ใส่นะอันนี้ผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำการอัปเกรดแต่ง C เข้าไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองประกอบแล้วก็ลอง test เสียงดูนะครับอันนี้ก็เป็นการโมแต่ใครจะเปลี่ยนใหม่หมดก็ได้นะครับแต่ของผมนี่วัดค่าก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไงเพราะนั้น ถ้าไอตัวใหม่ที่เอามาใส่มันเพี้ยนมากกว่าค่ามันไม่ ค่ามันไม่มาตรฐานมันก็จะไม่ใส่ประมาณนั้นนะครับ จะไม่หยิบมาใส่เลยไม่ใส่เลยนะผมต้องวัดค่าทุกตัวทุกตัวทุกที่ใส่เข้าไปทุกตัวเนี่ย ของเดิมตัวนี้นะครับ ของเดิมวัดได้สิบสองจริงๆสเปคมันสิบไมโครห้าสิบโวลต์แต่ตัวนี้วัดได้ สิบจุด สิบ ไมโครนะครับ อ่าประมาณหกสิบ สิบจุดหกนี่นะก็สามารถถือว่าโอเคผ่านนี้นะครับแต่ตัวเดิมมันจะ สิบสองจุดสาม อะไรอย่างนี้นะครับของเดิมนะค่ามันจะเพี้ยนเยอะก็เปลี่ยนเปลี่ยนได้นะตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเกรดดีใส่นะครับพอดี C ตัวนี้ผมหมดพอดีหมดหมดพอดีนะครับ ทางนั้นก็จะเปลี่ยนเพิ่มอีกเพราะนั้น gain volume นี่ก็ถ้าเปลี่ยนเป็นตัวเดียวก็ไม่ได้นะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนยกทีมตัวนี้นะ ผมก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวสั่งตัวนี้มาใหม่สั่ง C แบบ bi non-polar bipolar มาใหม่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบแล้วก็จะทดสอบ test เสียงดูในระดับหนึ่งกันว่าเสียงแหลมนะครับเสียงกลางบางส่วนน่ะจะขึ้นมาไหมแต่เบสผมยังชอบชอบเบสตัวเดิมอยู่มันหนักแน่นนะครับ ก็เลยไม่ไปแตะเบสมันนะครับผมแตะแต่เสียงแหลมเป็นหลักนะตัวนี้นะครับ แตะเสียงเบสเสียงแหลมเสียงกลางนะครับแล้วก็ C bypass แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี เสียงแหลมนะครับตัวนี้นะครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง tana on tour ครับขอบคุณมากครับ